สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Filter Gaming นะครับ วันนี้ฟิลเตอร์จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูง และวันใหญ่ก็คือชุดผู้ชายนะครับ
ชุดค้างคาวครับ
คือค้างคาว เหมือนฮาโลวีนเลยด้วยซ้ำมีแอร์บอร์ดนะครับ
นี่
แล้วก็มี โบกแล้วก็มีมีดแล้วก็มีรถจี๊ปแล้วก็มีมีด แล้วก็มีคมสันแล้วก็มีปกเหมือนกันแต่เป็นปกอันเล็ก แล้วก็กล่องศพแล้วก็กระเป๋าแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับ
รางวัลใหญ่ก็คือชุดผู้ชาย
ชุดผู้ชาย
มูลค่า
1,000 เพชรนะครับ แต่มันลดให้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันลด
ก็เหมือนเดิมครับมีอยู่450กับ 1,000 ไม่หมด400ซื้อไป
เอ้า นี่โอเค
ได้หินไหมเลย
ได้หิน
หินกี่อัน
เอ้ยชุดได้ผู้หญิง
นี่
มันได้หินไหมแต่ก็ไม่รู้นะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ถึง แต่ว่าได้ท่าทางเลยด้วย
นี่ airboard อย่างเท่เอาหมุดให้ดูหน่อยให้ดูข้างหลังหน่อย กลับตัวให้ดูนี่ airboard เท่ไหมจำซีซั่น
เต็มชุดเต็มกระถางเต็ม
ชุดค้างคาวกลางปีก
ชุดทั้งคาวกันนะครับ เหมือนแบ็คแมนเลยอะ เหมือนแบ็คแมนเพราะแบ็คแมนมันคือค้างคาว
ก็ใช่ไงชุดแบ็คแมน
เมื่อไหร่จะถึงพื้น มีคนปล้นอยู่แถวนี้ถ้าไม่มีเราจะได้ต้องถือไม่ต้องหัวปืน ไม่ใช่ปืนที่เราอยากได้ เอาไว้มีคนแต่ต้องยิงก่อน เอ้ยมีคนถึงเราเลย ยังไม่ได้ปืนคมสันเลยเจอคนอีกก่อน วายยิงเข้าไปโดน
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ดาวหนึ่ง หมดเต้ โอ้ยลืมไปเฮ้ยนี่ไงมีด นี่มีดมาแล้ว
นี่ที่ประจำซีซั่นสวยไหม
สวยมากว่า
โชว์มีดหน่อยโชว์มีดหน่อย
นี่ เดี๋ยวขอซื้อกระเป๋าก่อน นี่เต็มชุดเต็มกระถาง
นี่ กระเป๋าหันมาให้ดูหน่อยกระเป๋านี่กระเป๋า
กระเป๋าค้างคาว
กระเป๋าพร้อมมีด เหลือปืนทอมสันหนึ่ง
เอาปืนทอมสันนี่ไงปืนทอมสัน
เอามาแล้วนี่ชุดครบเตอร์ยืนโชว์ปืนดีๆหน่อย
โชว์ปืนทอมสันนะ
นี่ โอเคสวยไหมสวยไหมทอมสัน
สวยไหมทุกคนสวยไหมบมบม โอ้โหบอกแล้วผมหาไว ถ้ามีคนเดียวนี่ผมว่าหาช้ากว่าแน่นอน เสียสกาเฮ้ย
ไม่ได้นี่ทำสาร
นี่แน่ เจอคำสั่นไป ทำไมคนนี้ไม่ขยับเลยอะแคมป์บอกแต่ตายเลยอะน่าจะแคมป์แหละ
สงกรานต์ใช่ไหม
นี่สกาลั่นสอง
การสองได้แก่ขีดวันสงกรานต์มันศาสตร์เดย์นะ
ใช่แล้วแต่ ไม่เจอคนเลยอ่ะอยากบวก เฮ้ยมีคน หัวแตกดาวดาวดาวพี่ก็เลย ขึ้นก่อน ต้องเจอ โอ้ ต้องใส่หมดตี
สงสารลากหัวทำไมล่ะ
เป็นไงล่ะพวกแก บอกแล้วอย่ามาห้าวมะพร้าวมันแพง โอ้ยิงไม่ทันอ่ะ ไอ้บอลบอลพี่บอลบอล แล้วมาซับผม
อ๋อทันทันยังขึ้นมาเลย ไม่ทันแล้วมันคม
เฮ้ยพี่เอาไปปืนฮิว สวยสวยสวย
ความสารลากหัวไม่ทัน เอ้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเป็นงานเป็นงานช่วยยิง ฟองเหรอ ตายเลย ช่วยเขาไม่ทัน
ก็เลือดเต้นน้อยอ่ะ ปั๊มยากดเรา
มันปืนแล้วนะมันลูกซองเลยเหรอ
ไม่มันมีลูกซองซึ่งมีแค่โรมสารจะสู้อะไรได้
เออ หาจังหวะยิงดีๆ ลูกซองสันกับลูกซองนะ สู้ไหวไหม ระวังระวังไกลยิง
ยี่หมอ
อ้อมไปยิง
ยา
นี่ ความสั่นค่าลูกซองได้
เกือบตายแล้วป่ะ
เล่น เล่น1 2 2 1โชว์ไป 2-1เป็นไงครับ ความสั่นด้วยครับนี่ความสั่นด้วยไงล่ะ
แตก แต่ชนมันก็หายไปไหนกันหมดแล้วาวหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สกาลั่นสองไป ใช้ได้นะนี่
ดาเมจสองไม่ใช่ลั่นสอง
damage เลยเหรอ นู่นอีกคนนึงต้นไม้
แตกไปหนึ่ง
เหลือตัวเดียวแล้ว ต้องโชว์
เฮ้ยไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิด
ระเบิดไม่ใช่ระเบิดมาไม่ถูก
อ่ะเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวครับคุณหมอ คุณหมอครับมีคนเจ็บครับคุณหมอ มันยิงไอ้วัวไหมเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้น
ดูนะให้ทอมสันนะทอมสันอย่างเดียว ชาร์จได้ไหม
ทำไมไอ้วัวนี่มันเยอะจัง จ้า โอ้
ไม่ได้นะครับ
มันเจ็บแล้วแต่มันไม่ตายอ่ะ มันเจ็บมันไม่ตาย
สู้ไม่ได้ครับเข้าเกมใหม่